เพื่อนๆครับ ที่สวนสบายๆวันนี้เนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลยครับ ฝนตก ติดต่อกัน หญ้ามันได้ปุ๋ยครับเพื่อนๆ เขียวปึ๊ดเลยครับ มาชมดูทุเรียนครับเพื่อนๆ ปลูกไว้70ต้น ไปดูกันสักนิดครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ ต้นนี้อายุได้9 เดือนแล้วครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็9 เดือนเช่นกันครับ ปลูก พร้อมกัน กับต้นที่ผ่านมาครับ ต้นนี้ก็9 เดือนครับ แต่สูงมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ส่วนต้นนี้ครับเพื่อนๆ อายุ6 เดือนแค่นั้นครับ โตทันพี่ๆมันแล้วครับ <laughs> ปลูกหลัง เพื่อนเลยครับ แต่ว่า แซงพี่ๆแล้วครับ <laughs> พี่ๆบางต้นเนี่ย ยังความสูง1 ฟุตเองครับบางต้น ผมคงต้องตัดสินใจแล้วครับ ไอ้ต้นที่ยัง1 ฟุตเนี่ยผมจะถอนครับเอาต้นใหม่มาปลูกครับ แบบนั้นนี่มีปัญหาแน่ครับ ปลูกมา9 เดือน ไม่โตสักกะที <laughs> ไปดู ต้นนี้กิ่งข้างครับนำกิ่งข้างมาปลูก ก็กำลังแตกตั้งทรงพุ่มครับ โห รกจริงๆ <laughs> โอ้ยเผลอแป๊บเดียว แม่ต้นนี้ก็ สวยครับ นำกิ่งกระโดงมาปลูก ครับเพื่อนๆ <laughs> ต้นนี้ก็ หญ้าเต็มเลยครับ <laughs> แต่สวยครับ เดินดูทั้งแถวเลยครับเพื่อนๆ โอ้ ต้นนี้ สวยมากเลยครับเพื่อนๆ กำลังแตกยอด <laughs> เดือนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับเพื่อนๆ ปุ๋ยขาดตลาด <laughs> โอ้ต้นนี้ แตกอย่าง สวยงาม ผมว่า หญ้านี่มันได้ปุ๋ย มันเลยเขียวปึ๊ดเลยครับเพื่อนๆ <laughs> สวยกว่าทุเรียนอีกครับ โอ้สวยสวยโตโตเด้อ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ย มีแต่หญ้าครับเพื่อนๆ โอ้ ต้นนี้เนี่ย หญ้าเนี่ยเขียวปึดเลยครับ แต่ทุเรียนก็ สวยครับ โอ้ย <laughs> สูงเกือบ2 เมตรเลยครับต้นนี้นี่ โอ้ <laughs> สุดยอดหญ้า <laughs> นี่ต้นนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆ ต้นนี้เนี่ย ผมชอบ ทรงพุ่มมันนะครับ กิ่งก้านเนี่ย แตกออกรอบลำต้นทุกทิศ ทุกทางเลยครับเพื่อนๆ ทรงพุ่มสวยมากต้นนี้เนี่ย <laughs> แต่หญ้าเนี่ยโคตรสวยเลยครับ <laughs> โอ้เขียวปึ๊ด ดูต่อ <laughs> ต้นตะกี้เขียว ต้นนี้เหลืองเลยครับเพื่อนๆ <laughs> อ๋อโดนแสงแดดเลยเหลือง <laughs> ก็สวย ว้าว โอ้ต้นนี้เขียวปึดเลยครับใบ สวยมาก โฆษณาปุ๋ยให้เขาหน่อย ปุ๋ย ยี่ห้อลูกจันทอง ตอนนี้มีขายแล้วว่างั้น <laughs> เดี๋ยวผมจะไปซื้อมา สั่งเขาไว้แล้วครับ10 สอบ 10 กระสอบ จะเอาไปใส่นาข้าวด้วยครับใส่ทุเรียนด้วย ใส่นาข้าวด้วยครับ โอ้สวยสวย พาเพื่อนๆดู ทั้งแถวเลยครับ <laughs> นี่ต้นหนึ่ง โอ้แตกยอด ใบกำลัง อ่อนเข้าแก่แล้วครับ เขาเรียกเพลาด <laughs> ใบแบบนี้เขาเรียกเพลาด ใบระหว่างใบอ่อนกับใบแก่นะครับนี่ ใบเพลาด ชิวสวยต้นนี้ โอ้ต้นสุดท้ายของแถว โอ้ย อายุ9 เดือนทุเรียน สวนสบายสบาย โอ้อันนี้ก็แตกมาสวยครับเพื่อนๆ มันมีปัญหาเชื้อราอยู่ต้นเดียวครับ ต้นที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆชม คลิปก่อนหน้านะครับ ต้นนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งสวนนี่ ติดเชื้อราอาการหนักอยู่ต้นเดียวครับ สวยครับต้นนี้นี่ โอ้เพื่อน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 นี่นี่นี่ดูนี่อย่างหนึ่ง นี่ นี่ <laughs> เม็ดทุเรียนครับที่นำมาปลูกไว้ ข้าง ลำต้นทุเรียน พันหมอนทอง เตรียมเอาไว้ เสริมรากครับเพื่อนๆเสริมให้กับทุเรียน ต้นหลักต้นนี้ครับ <laughs> แตกมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ นี่นี่นี่แตกมาแล้ว ปลูกไว้2 สัปดาห์ครับ <laughs> สวัสดีครับ สร้างเอ็นเข้ากล้องอยู่บ่ ฮะ เป็นหยัง <laughs> อ๋อสีอย่างนี้โอ้ย เออ <laughs> นี่อีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ <laughs> สวยงามทีเดียว9 เดือนแล้วครับทุเรียน อยาก พาเพื่อนๆดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับที่เป็นค้างเป็นค้างอยู่แบบนี้นะครับนี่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  นู่นครับ นี่เป็นค้างแบบนี้นะครับ คือผม อยากกิน องุ่นนะครับ <laughs> ก็เลยนำองุ่นครับเพื่อนๆ มาปลูกไว้ 20 ต้นนะครับ ปลูกระหว่างแถวทุเรียนนี่แหละ <laughs> อันนี้ค้างมันนะครับกำลังทำ ปลูกได้1 สัปดาห์แล้วครับ นี่ต้นมันครับ ต้นองุ่นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ปลูกพันธุ์อะไร <laughs> อีกกี่ปีถึงจะได้กินหมากกินผล เนาะพี่เอ็น
ครับผม
<laughs> สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ